สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา วันนี้นำคุณผู้ฟังมาติดตามความคืบหน้าของการตรวจติดตามและประเมินผลของการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายโควิด-19 โดยกองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายในระยะที่ 1 ถึง 6 ในการบังคับใช้ 5 มาตรการหลักป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ของ ศบค ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดี ความร่วมมือของผู้ประกอบการและประชาชนดี ความเข้าใจของผู้ประกอบการและประชาชนดี ทั้งนี้ชุดตรวจได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมและเน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดต่อไป ณ พื้นที่อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนองค่ะ ต่อจากนี้ไปมาติดตามทางด้านของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสกันบ้างค่ะ โดยทางด้านของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั้น ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายโควิด-19 วันที่ 6 มีนาคม 2565 โดยกองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ตรวจติดตามและประเมินผลของการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายในระยะที่ 6 ในการบังคับใช้ 5 มาตรการหลักป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ของ ศบค ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ความร่วมมือของพี่น้องประชาชน ผู้ประกอบการดี ความเข้าใจของผู้ประกอบการและประชาชนดี ทั้งนี้ชุดตรวจได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมและเน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดต่อไป ณ ตลาดอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส โดยภารกิจทั้งหมดนี้เป็นการดูแลพี่น้องประชาชนทางด้านของมาตรการการป้องกันการผ่อนคลายโควิด-19 ค่ะ จบข่าว สริปะมลีอ่าน